วัน คำขวัญประจำครัวอินดี้วันนี้ สูดอากาศดีเมืองเพชร วิ่งไล่เป็ดมาสมปอง ชวนเพื่อนพ้องควักไข่ฮั่นท่องเที่ยวกันณบางตะบูนจ้า
สนับสนุนโดย อิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น น้ำจิ้มสุกี้ซันซอส อร่อยที่บ้านได้ทุกวัน
ขอต้อนรับสู่รายการครัวอินดี้ฟู้ดวาไรตี้สำหรับคนรักอาหารครับ วันนี้นะครับผมเปิดรายการในที่ไม่มีฝ้ายฟุยแล้วครับ แต่ ผมว่าก็ไม่เป็นไรนะจริงๆผมก็เฉยๆกับน้องคนนั้นอยู่แล้วนะครับ วันนี้ครับผมมีแขกรับเชิญครับที่เป็นหนุ่มหล่อครับล่ำบึกเต้นเท้าไฟ และที่สำคัญนะครับ แฟนคลับของน้องคนนี้นะครับ เรียกว่าเยอะมากๆครับ perfect ขนาดนี้นะฮะคิดไปคิดมาแล้วครับ เดี๋ยวผมหมองนะฮะก็ ไม่เชิญแล้วครับ เปิดคนเดียวนี่แหละฮะเดี๋ยววันนี้เรามาทำอาหารคนเดียวนะครับฝ้ายฟงฝ้ายฟูก็ไม่ต้องครับอ้าว
สวัสดีครับ
น้องฮั่นเราไม่เชิญไม่เชิญแล้วครับน้องฮั่นกลับทางนู้นฮะ
ใจเย็นครับพี่ ใจเย็นครับใจเย็นครับโอ้โหพี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหมองหมองหมอง
ให้ผมมาเถอะฮะ
<laughs> น้องฮั่นเดอะสตาร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงจะบอกก่อนเลยนะครับว่าน้องฮั่นเนี่ยนะฮะกว่ารายการเนี่ยจะได้มาเนี่ยจองคิวกันข้ามปีนะครับ น้องฮั่นคิวยุ่งมากเลยนะครับชีวิตตอนนี้เป็นไงบ้างฮะ
ช่วงนี้ก็โปรโมทอัลบั้มอยู่ครับผมคู่กับน้องแกรนด้วย
รู้ไหมกับเธอแล้วเราไม่กล้าคิด
ก็ลองคิด
เพราะคิดแล้วมันคงจะเป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้
รู้อยู่ก็รู้อยู่ว่าเราไม่เอาไหนอะ
ไม่จริงมั้ง
ไม่เลยไม่คิดว่าเราจะโชคดี
เคยไปรายการอาหารยังครับเนี่ย
มีบ้างเล็กน้อยครับผม
มีบ้างเหรอฮะแล้ว
ใช่
ส่วนตัวทำอาหารเป็นไหม
ส่วนตัวเป็นฮะ
อะไรบ้างอะไรบ้าง
ไข่ดาวไข่เจียว <laughs> ยังมีบ้างฮะแต่ว่าวันนี้กะมาให้พี่สอน
บอกกันก่อนครับว่ารายการครัวอินดี้เนี่ยปกติแล้วเราจะไปตามหาวัตถุดิบดีๆมาทำอาหารกันและคราวนี้รายการเราจะไปเพชรบุรีงั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าพี่ฟางกับฝ้ายเนี่ยจะไปตามหาอะไรกันที่เพชรบุรี
ครับ ได้ครับผม
ไปเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่ครัวอินดี้ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ และด้านหลังที่เราเห็นอยู่นะคะก็คือแม่น้ำบางตะบูนค่ะ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงชาวบางตะบูนมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ไงอากาศดีมากเลย้
ครับแล้ววันนี เรามาเที่ยวนะฝ้ายเรามีไกด์แสนน่ารักด้วยรู้หรือเปล่าแต่ไม่รู้ว่ามาหรือยังอ่ะดูก่อนอุ้ย
เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะ
นี่ไงมาละ
นี่ไง มาเลย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่จูนะคะวันนี้นะคะพี่จูจะมาเป็นไกด์นะคะพาเราเที่ยว
ก่อนอื่นครับผมขอถามพี่จูนครับว่า
ว่า
ถ้าผมมาที่บางตะปูนเนี่ยครับที่แรกที่ควรจะไปคือที่ไหนครับ
ค่ะ อ๋อที่แรกที่ควรจะไปก็จะพาไปสักการะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวๆเนี้ยค่ะก็จะพาไปไหว้ศาลเจ้าแม่ทับทิม
มาถึงที่บางตะบูนต้องพากันไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน่อยล่ะครับศาลเจ้าแม่ทับทิมตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางตะบูนแห่งนี้มาเนิ่นนานแล้วล่ะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบางตะบูนให้ความนับถือกันทุกครัวเรือน เอ๊ะว่าแต่ทำไมถึงมีแต่ธงแดงเต็มไปหมดล่ะนี่
ขอไปเยอะเนี่ยถ้าเกิดสำเร็จแล้วเนี่ยจะต้องนำกล้วยบดชีกับธงแดงมาถวายเจ้าแม่นะคะ
ค่ะ ทำไมต้องเป็นธงแดงกับกล้วยบวชชีคะ
อ๋อก็มันเหมือนกับว่าเป็นตำนานที่เขาเล่ามา
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดขอเจ้าแม่สำเร็จแล้วเนี่ยเจ้าแม่เนี่ยท่านชอบธงแดงกับกล้วย
อ๋อ
อ๋อ
บดชี
เป็นของที่ท่านชอบ
ทำไมถึงกล้วยบวชชีครับเพราะเจ้าแม่ชอบ
ชอบท
จริง
ใช่ใช่ใช่
าน
ๆพูดถึงเรื่องของอร่อยแล้วนะครับผมได้ข่าวมาว่าหอยจ้อป้าแดง
ว่า อืม
อร่อยใช่ไหมครับที่นี่
อ๋อใช่ค่ะอันนี้ข่าวจริงเลย
ใช่ไหม
นี่
ใช่ถูกต้อง
ที่ข่าวจริงนี่เพราะว่าพี่จูนี่ก็ชิมทุกวันใช่ไหมคะเพราะว่าป้าแดงนี่เป็นคุณแม่พี่จูนะคะเนี่ย
ชิมบ่อย ถูกต้องถูกต้อง
เราก็ต้องขายของกันเองใช่ไหมแต่ไม่จริงเรื่องนี้อร่อยจริงๆต้อง confirm
อ๋อมีนะ เรื่องอาหารนี่นะครับพวกเราไม่พลาดแน่นอนแล้วตอนนี้ก็หิวแล้วด้วย
อ๋อค่ะ
ค่ะ
งั้นขออนุญาตนะครับ
งั้นก็ ใช่ค่ะลงเรือ
เชิญครับ
นั่งเรือชมวิวสองฝั่งแม่น้ำบางตะบูนไปเรื่อยๆสองเชฟของเราก็สังเกตเห็นผลไม้หน้าตาคล้ายๆกระท้อนลูกย่อมๆเต็มไปหมดมันคือต้นอะไรกันนะ
พี่จูคะเมื่อกี้นั่งเรือมาเห็นมีต้นต้นหนึ่งเต็มไปหมดเลยคล้ายๆกระท้อนนะคะคือต้นอะไรคะ
อ๋ออันนี้ที่นี่เขาเรียกลูก กระบูน หรือว่าลูกตะบูนนี่แหละค่ะสองอย่างเนี่ย
กระบู ตะบูนเฮ้ยชื่อเหมือนตำบลที่นี่เลยอะค่ะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะเนี่ยลูกแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
อู้
อ๋อ
นั่นไง
กินไม่ได้นะแต่ว่าเอาไป
อ้าว
ต่อเป็นจิ๊กซอว์เล่นได้
ฮะ
เป็นจิ๊กซอว์เป็นของเล่นอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ยังไงครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จิ๊กซอว์นี่ต่อยังไงฮะมันทำไมครับ
ก็ผ่าลูกแล้วแกะข้างในออกมาแล้วก็ต่อเข้าไปเหมือนเดิม
ข้างในทำไมมันถึงสับสนขนาดนั้นเลยครับ
อ๋อใช่ค่ะมันมีหลายลูก
โอ้ยน่าสงสัยแล้วอะ
เหรอฮะ
ถ้าสงสัยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราไปเล่นนะ
แล้วผมเด็ดได้ไหมอุ้ยมันสูงอ่ะ
มันสูงเดี๋ยวไปเล่นที่บ้านค่ะ
สูง โอ้ยที่บ้าน
มีเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ที่บ้านมีลูกแบบนี้หลาย
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าเนาะเป็นยังไง
ลูก
เห็นเจ๊จูบอกว่าสมัยเด็กๆเล่นเจ้าลูกตะบูนนี้เป็นประจำเลยพี่ฟางกับน้องฝ้ายฟูก็ชักจะอยากรู้แล้วสิครับว่าเล่นกันอย่างไร
ไอ้ที่ว่าจิ๊กซอว์นี่มันยังไงอะฝ้าย
นี่แกะออกมาเลย
โอ้
เนี่ยออกมาแล้วเราก็ต้องต่อให้เหมือนเดิม
ฝ้ายยากไปเปล่าอ่ะ
แข่งกันป่ะ ยากจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้แล้วหนึ่งฉันเหลือแค่2อันฉันก็เสร็จแล้วนะเร็วป่ะ ตอนเด็กฝ้ายเล่นนะดูสิเป็นไงล่ะ IQ ดีปะล่ะ
คือเนี่ยครับนี่คือตัวอย่างของความฉลาดนะฮะและนี่คือตัวอย่างของความโง่ฮะ
ต่อจนมือหงิกก็ไปไม่ถึงไหนนะเนี่ย เชฟของเราก็ขอแก้เขินด้วยการหนีไปชิมของเด็ด
มา ว่ากินห้อยจอร์ดป่ะ
ไปกินเหรอไปด้วยดิไม่ละ
ของดีอีกอย่างหนึ่งของชาวบางตะบูนนั่นก็คือ หอยจ้อปูป้าแดง เป็นเมนูเด็ดประจำบางตะบูนโฮมสเตย์แห่งนี้เลยทีเดียวเชียวล่ะครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับโอ้กำลังทำอยู่เลยใช่ไหมครับเนี่ย
เชิญค่ะเชิญค่ะ
นี่เรามาบุกนะคะว่าเขาทำให้จอกันยังไง
อ่า ได้เลย
นี่ดู ตรงหน้านี่คือมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
มีปูมี
ปู
ครับ
นี่ทำปูอยู่ใช่ไหมคะ
จ้ะ แล้วก็แห้ว
นะคะ
จ้ะ
แล้วแผ่นอันนี้คืออะไรครับ
อ๋อฟองเต้าหู้ค่ะ
ที่เป็นอุปกรณ์ทำห้อยจอโดยเฉพาะเลยป่ะฮะ
ใช่จ้ะ
อันนี้เขาเป็นอุปกรณ์
อันนี้ต้องสั่งทำ
ต้องสั่งทำ
เฉพาะเลย
ต้องสั่งทำ
อ๋อ
อ๋อ
ตั้งแต่เรา
ไหนๆผมก็มาถึงที่แล้วนะครับแล้วผมได้ยินมาว่าหอยจอปูที่นี่อร่อยมากครับ
จ้าจ้ะ
มีสูตรเด็ดไหมคะ
นะ
สูตรเด็ด
ก็อย่างนั้นละธรรมดา
โอ้ยอย่างนั้นนะ
ธรรมดา
ต้องล้วงความลับนะคะอันนี้คือเป็นสูตรที่คิดขึ้นมาเองป่ะคะหรือว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นสูตรที่คิดขึ้นมาเองนะคะ
แบบ ก่อนนี้ก็ทำแบบว่าเวลากุจีนจีนก็ทำไหว้บ่อยๆ
ก่อนที่จะชิมผมอยากทราบว่าที่นี่รสชาตินี้จะเน้นไปทางรสชาติเป็นยังไงครับ
จะเราเน้นพริกไทย
พริกไทยนะ
เน้นพริกไทยโอ้โ
อ่า
คะ
หชอบเลยของโปรดเลย
เน้นพริกไทยหน่อย
อันนี้ออกเผ็ดนิดนึง
จ้าเอาเผ็ดนิดนึง
เห็นป้าแดงทำแล้วอยากทำบ้างเลย
ได้ทำเลยลอง
มันดูไม่น่าจะยากใช่ไหมคะ
นะไม่ยาก
เสร็จแล้วค่ะเป็นไงคะผลงานของฝ้ายสวยไหมคะดูสิคะ
เนียนๆไปอุ้ยแตกแล้วฮะ
อุ้ย ใคร
คิดเงินครับคิดเงินฮะอย่างนี้ต้องคิดเงินนะฮะ
ไม่ทำอะไรเลยอะไร
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาออกมานี่ได้
เกิดอะไรขึ้น
น่าเกลียดมากเลย
ร้อนได้
ตอนนี้ขั้นตอนห่อก็เรียบร้อยแล้วฝ้ายแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคืออะไรฝ้าย
ค่ะ ข้างหลังนะคะเขากำลังนึ่งอยู่เดี๋ยวเราจะไปชิมกันเนาะ
ได้ยินแว่วๆอีก10 นาทีจะได้นะครับ อย่างที่แม่แดงบอกนะครับว่าเน้นรสชาติของพริกไทย
ใช่
อันนี้ก็จะเผ็ดๆซ่าๆ
แต่เป็นว่ารายการเรานะมาถึงที่บางตะบูนแล้ววันนี้เราต้องมาตามหาวัตถุดิบดีๆนะคะวันนี้ถามพี่จูดีกว่าว่าของเด็ดของดีที่นี่เขามีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
นอกจากพวกกุ้งหอยปูปลาที่สดๆแล้วก็จะมีแหล่งไข่เค็ม
ครับ
ไข่เค็ม
ไข่เค็ม
แหล่งไข่เค็มที่นี่ค่ะ
แปลว่าเจ้าดังๆนี้ต้องเป็นเจ้าไหนคะ
เจ้าป้าปองค่ะ
ป้าปอง
ใช่
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่จูนะคะที่ให้เราได้มาเที่ยวบ้านบางตะบูนนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย ทนจริงต้องทนแบบ 3 มิติ กระทะนอนสติ๊กจากซีโก้ เตาแก๊สลัคกี้เฟรมรับประกันวาล์วเปิดปิดแก๊ส 5 ปี น้ำตาลมิตรผล ทุกเกล็ดคือคุณภาพ
เจ๊จูแนะนำขนาดนี้เชฟของเราก็ต้องขอตัวไปลองชิมกันหน่อยแล้วล่ะครับ กับไข่เค็มพอกดิน ที่ว่ากันว่าเด็ดนักเด็ดหนาของป้าสมปอง เราตามเชฟไปพิสูจน์ความอร่อยกันเลยครับ
ใช่ที่ไหมเนี่ยไฟ
ใช่แน่มันเรามาตามเสียงนะ
ได้ยินเสียงเป็ดใช่ไหม
กาบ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 
อืม อ๋ออยู่นี่ไง
เฮ้ยนี่จริงนะ
ครับ
รู้มาจากพี่จูนะบอกว่าถ้าเกิดจะมาหาไข่เค็มนะต้องมาที่ร้านป้าปองเลยค่ะ
ใช่ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับป้าปองแล้วนะครับป้าปองสวัสดีสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมได้ยินมาว่าถ้าจะทานไข่เค็มสูตรพอกดินเนี่ยต้องมาที่บ้านป้าปองอร่อยที่สุดแล้วอะไรคือความแตกต่างระหว่างไข่เค็มของป้าปองกับไข่เค็มร้านทั่วไปครับ
เขากินเปลือกกุ้ง
อ๋
เปลือก
กินหัวกุ้งจากโรงงานนะหัวกุ้งกุลาหัวกุ้งธรรมดาเนี่ย
อ
ค่ะ
จากโรงงานนะคะให้เป็ดกินแล้วไข่จะแดง
อ๋อ
เพราะไข่ที่อื่นนะไม่แดง
แล้ววิธีการทำไข่เค็มแบบพอกดินเนี่ยครับมีวิธีการคร่าวๆยังไงบ้างครับป้าปอง
ค่ะ
เกลือใส่กับดิน
ครับ
แล้วก็คนให้ทั่ว
ครับ
แล้วก็เอาดินใส่ตุ่ม
ครับ
ดินใส่ตุ่มลงไปเรียงแล้วก็ไข่ไปเรียงอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เอาดินใส่อีกชั้นหนึ่งแล้วก็ไข่ไปเรียงชั้นหนึ่ง
ครับ มันมากครับแล้วก็ ไข่เค็มก็คือไข่ขาวก็ยังนิ่มอยู่นะฮะไม่เค็มมากเกินไปนะครับ
ไข่ขาวมันนิ่มแล้วก็เค็มน้อย
อร่อยจริงๆครับ ไปฟังว่าฟังรู้แล้วแหละว่าฟังจะเอาอะไรไปทำอาหาร
เอาอะไร
นี่ไงไข่เค็ม
เอาเผื่อด้วยนะ
ฮะ
ซื้อกลับบ้านไปกินกับข้าวต้มหมูอร่อยมากเลยค่ะของโปรดเลย
ใช่ครับป้าปองครับขอบคุณมากครับที่มาพูดคุยกับเรานะแล้วก็แนะนำว่า
ไข่เค็มดีๆเนาะ
ไข่เค็มดีๆนี่เป็นยังไงนะครับขอบคุณมากครับป้าปอง
ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อไข่เค็มนี่เอง
ใช่แล้วน้องฮั่นวัตถุดิบที่เราจะมาทำวันนี้ครับก็คือไข่เค็มบางตะบูนเอง
อ๋อครับผม
นะ ปกติน้องฮั่นชอบทานไข่เค็มไหม
ชอบนะฮะเวลากินกับน้ำพริกหรืออะไรอย่างนี้นี่อร่อยเลย
นี่เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาทำปลาหมึกย่างซอสไข่เค็มกินกับเส้นลิงกุนี่